จัดแถวเองเลยลูก อ่ะ อย่าแพ้ป.4 นะเฮ้ยป.5 ป.4 ยังเอวขนาดนี้มาดูเอวของป.5 บ้างนะคะ ทั้งหมดตรง เออ อ่ะ พร้อม ท่าเก๊กหล่อๆสวยๆค่ะ นักแสดงพร้อม ดนตรีมาเลยค่ะ ตบมืออีกครั้งค่ะ
เอาฮันนี่เอาอย่างเอาพวกลูกไปนอกคือมาสวยสักนะมางามสักน้อง ถ้าน้องละมีแฟนแล้วไปนี่ละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไม่คนรอต้องอายเอาบอก บอกเอาไม่เอาเปล่าเขาขาวสวยงามดาบฟ้า มากันก็ จะเอาเห็นมาแต่งาน จะเอาที่บอก จะเอาที่บอก เจ้านี่ยังมาละมีแฟนแล้วไปนี่ละไปละมีแฟนแล้วไป ละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไม่คนรอต้องอายเอาได้พอละ เอามา เป็นน้ำยาของพี่ได้ไหม พี่จะไปขึ้นรถไฟโย พี่จะไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปไหลไปบางกอก พี่จะเป็นคนบ้านนอกจากไปบางกอกพี่ไปสักยันเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้อง ไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้สองพี่สิว่าไปเที่ยวมันลองคนเที่ยวว่าเที่ยวใส่ตาได้ใจอายแม่นแน่นอนมันลักนักในนาลักนักในนาที่พอสัญญา แท้ที่พอสัญญา จริงแท้ สอยสอยพี่น้องฟังสอย เอาที่ไปไปของหัวมาเป็นหัวใจดีอาที่นี้ดีนะลูกว่าอันนี้จะว่าสอย เอาหันนี่เอาอย่างเอาบอกลูกไปนอกคือมาสวยสักนะมางามสักน้องถ้าน้องละมีแฟนเร็วไปมีละไปละมีแฟนเร็วไปเอาไม่คนรอสักตายเอาบอก บอก เอาไหม เอาเปล่า เขาขายตัว
ตบมือให้สำหรับรถไฟขบวนนี้หน่อยค่ะ ต่อไปเรียนเชิญคุณป้าศรีวินันท์ จันทร์สงสงจะมอบรางวัลพิเศษให้กับเด็กๆ เชิญบนเวทีได้เลยนะคะ ป.6 เตรียมตัว
ขออนุญาตแจ้งรายนามผู้บริจาคผัดหมี่และขนมจำนวน 1 คันรถนะคะ ขอบคุณค่ะ